สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ใน ID ของผมเอง Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับผมวันนี้เราจะทำการรีวิวเจ้า ชามี่ฮาโลวีนครับ คลิปที่แล้วผมรีวิวโนเอลฮาโลวีนให้ทุกท่านได้รับชมแล้วนะครับ วันนี้มาถึงคิวของชามี่ซึ่งผมทำ2ดาวไว้แล้วนะครับผมจะเป็นยังไงเชิญรับชมเลยครับผม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายสามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์ถูกเติมง่ายเติมไวบริการ
สาม เติม
24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
อ่ะสำหรับชามี่นะครับ มันจะเป็นตัวเผาไหม้ตัวใหม่ของเซิร์ฟไทยที่จะเข้ามาในเซิร์ฟใน SS4 ซีซั่น4ของเซิร์ฟไทยนะครับผมก็วันที่ 6 เนี่ยแหละที่ นี่คลิปนี้ก็จะลงวันที่ 6 วันที่ปิดปรับปรุงอยู่ แล้วก็ ตัวมันก็จะมานะครับผม ซึ่งมันดีตรงที่เซิร์ฟญี่ปุ่นทุกวันเนี่ยเขายังใช้กันอยู่เลย แล้วก็เป็นทีม meta หลักของทีมสีแดงด้วยนะครับผม ซึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกทั้งการจัดทีมของเซิร์ฟไทยณปัจจุบันนี้ที่มีตัวอะไรบ้างแล้วก็เซิร์ฟญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพาไป PVP นะครับผม ส่วนโนเอลฮาโลวีนไปดูคลิปที่แล้วครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วจะเป็นการจัดทีมของโนเอลฮาโลวีนนะครับผม ส่วนคลิปนี้จะมาบอกของชามี่ทั้งหมดเลยนะครับ ชามี่เนี่ยไปดู skill กันก่อน คือ skill มันเกรียนมากๆนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นโนเอลฮาโลวีนหรือชามี่ฮาโลวีนเล่นได้ทั้งคู่ครับ แต่อยู่ที่ว่าคุณจะจัดทีมยังไง แล้วคุณมีทีมยังไงที่เหมาะสำหรับการใช้ตัวไหน หรือว่าอยากจะเล่นเผาไหม้หรือว่าอยากจะเล่นตัวทีมสีฟ้าล้วน ทีมสีแดงล้วนก็ รับชมคลิปนี้นะครับผม โอเค skill ที่1นะ skill ที่ 1 ก็จะเป็นตีแล้วแปะเผาไหม้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันมีการ์ดมันเนี่ย ตีจะแถม stun ให้ครับ ใส่ตัวที่มีพายฟักทองอ่ะพายฟักทองเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับผมมันจะอยู่ใน skill ulti นะครับ ต่อไป skill ที่2ครับคือเป็นการโจมตีหมู่แล้วระเบิดพายฟักทองครับผม คือระเบิดเลยระเบิดพายฟักทอง ใครมีพายฟักทองติดอยู่ก็จะระเบิดนะครับผม ต่อไป skill ที่3ครับ skill ที่ 3 เป็น skill ulti ตีเป้าหมายละเดียว แปะพายฟักทอง ฟักทองจะติดอยู่ที่หัวก็คือจะนับ 5 turn แล้วจะทำการระเบิดออกนะครับ damage 600% damage ระเบิด 600%นะครับแปะ 5 turn นะครับ ก็ตามโจมตีพลังเวทและพลังกายภาพด้วยนะครับ แต่ละ turn จะสุ่มการย้ายตัวละครด้วยนะครับ ก็คือมันจะ ทุกครั้งที่ย้ายเผาไหม้ไอ้ย้ายการแปะไอ้พายฟักทองเนี่ยจะทำการแปะเผาไหม้ให้ด้วยนะครับผมก็คือมันจะทำการกระจายเผาไหม้อะถ้าใครเคยเล่น One Punch Man The Strongest ที่เป็น ราชาใต้ดิน SSR บวกอ่ะจะเป็นอย่างนั้นเลย skill มันจะเป็นอย่างนั้นเลย คือโอนย้ายเผาไหม้ไปที่อีกตัวหนึ่งนะครับผม ส่วน skill ประสานก็จะลบ barrier เหมือนโนเอลฮาโลวีนเลยธีมฮาโลวีนเนี่ยลบ barrier ด้วย skill ประสานครับมันจะเหมือนกันเลยนะครับผมส่วน passive ปกติของเขาอ่ะจะเป็นอมตะเหมือนลิชครับก็คือเลือดถึง 30% จะเป็นอมตะ1 turn เหมือนลิชเลยเหมือนลิชสีเขียวนะครับผมส่วน passive ของเขาเนี่ยเลเวลตอน 2 ดาวคือเลเวล1เนี่ย เมื่อฟักทองแตกเมื่อพายฟักทองแตกเนี่ยจะทำการแปะ เผาไหม้2 stack แก่ศัตรูทั้งทีมคือ2ดาวก็โกงแล้วครับ2ดาวก็โกงแล้วคือแปะเผาไหม้หมดเลยนะคือมันเล่นทีมยื้อได้อะคือกลางเอาโนเอลชุดว่ายน้ำกลางโล่ให้แล้วก็ให้มันทำ stack เผาไหม้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ ส่วน5ดาวครับเมื่อเริ่ม turn น้องจะแปะเผาไหม้สุ่มกับศัตรู1ตัวนะครับผมก็ ทำแค่2ดาวก็พอนะครับผมส่วนการ์ดครับการ์ดเขาเนี่ย คือมันจะ combo กับ skill 1ใช่ไหมที่ผมอธิบายตะกี้นี้ก็คือจะแถม stun ให้กับการโจมตีใส่ตัวที่มีพายฟักทองอยู่นะครับแต่ความสามารถของการ์ดมันก็คือ ตีตัวมีเผาไหม้จะโอกาสจะ heal ตามตัว จะมีโอกาส heal ตามเลือดนะครับผม heal ตามเลือดตัวเองนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ skill ส่วนการจัดทีมเอาเซิร์ฟไทยก่อนเซิร์ฟไทยเนี่ยเซิร์ฟไทยมันจะมียูโน่ debuffer ที่เป็นสีแดงใช่ไหมครับอันนั้นก็ดีเพราะว่าถ้าทีมสีแดงล้วนยูโน่ debuffer จะได้เปิดก่อนเพราะว่าเพิ่มความคล่องตัวให้กับตัวเอง 20% ซึ่งมันดีกับทีมสีแดงล้วนมาก ไอชามี่ฮาลาวีเนี่ยมันเป็นตัวตอบโจทย์เลยครับเพราะว่าโนเอลช่วยน้ำมันก็ยังใช้ได้อยู่เพราะมันจะกางโล่ให้กับอีชามี่เนี่ยแหละเพราะว่าชามี่มันมีอมตะด้วยไงคือมีทั้งโล่มีทั้งอมตะแล้วก็ฝาก damage ได้แล้วยูโน่ก็ใบอีกคือแบบโอ้โหแต่พอดีเซิร์ฟญี่ปุ่นผมไม่มียูโน่ครับเซิร์ฟญี่ปุ่นผมไม่มียูโน่และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือชาร์ลอตแดงครับแปะรถแห่ครับผมแปะแล้วก็ไหลไหลไหลนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือฟินลันครับฟินลัน buff เลย buff ให้ทั้งโนเอลทั้งชามี่บอกได้เลยว่า ทีมสีแดงค่อนข้างน่ากลัวเลยสำหรับเซิร์ฟไทยนะครับแต่ทีเนี้ยเซิร์ฟญี่ปุ่นน่ะ จะมีแอสตาปีกซึ่งแอสตาปีกมันเป็นตัวแทงแล้วยั่วยุคือมันจะยั่วยุศัตรูมันไม่ต้องไป ตีชามี่อยู่แล้ว ชามี่จะไม่ตกเป็นเป้าหมายเลยนะครับชามี่ก็ damage ฟรี damage ฟรียิ่งถ้ามียูโน่ได้ผมถึงอยากได้ยูโน่มากๆยูโน่ debuffer สีแดง มันจะทำการใบ้เนี่ย คือแบบไม่ตอบโจทย์มากๆนะครับผมแล้วก็มีราชินีป่าเวทมนต์นะครับราชินีแม่มดนะครับซึ่งก็จะ combo กับแอสตาอันนี้คือทีมของญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวผมพาไป PVP ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะเซิร์ฟไทยก็จัดทีมตามนั้นครับก็จะมีฟินลันนะครับมีชาร์ลอตแดงก็หา combo ความเร็วดีๆนะครับมียูโน่แดงแล้วก็โนเอลชุดว่ายน้ำนะครับนั่นคือ นั่นคือก็จัดทีมก็แล้วแต่เลยนะครับเอาชามี่ไปอยู่ในทีมให้ได้เพราะว่ามันจะเป็นตัว attacker ที่เรียกได้ว่าสุดจัดจริงๆนะครับผมจัดทีมอย่างนี้เลยนะครับผมจริงๆผมกด auto ก็ได้นะแต่เดี๋ยวผมกดมือให้ดูก่อนนะครับว่าทีมอย่างเงี้ยโกงจริงแต่จริงๆอ่ะผมอยากได้ยูโน่มาอยู่ตรงนี้เว้ยคือยูโน่อยู่ตรงเนี้ยคือจบเลยเพราะว่าโนเอลมันเป็น attacker อยู่แล้วแต่มันดีที่มันมีกลางโล่แต่ว่าเราจะไม่ได้เปิดก่อน มันไม่ก็เปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นฟินลันก็ได้เป็นฟินลันเราก็จะได้เปิดก่อนเพราะว่าฟินลันมันก็จะ buff ความเร็วด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจัดทีมอย่างนี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจัดทีมอย่างนี้ให้ดูก่อนก็ได้คือโนเอลมันจะกางโล่มันก็ save ชีวิตชามี่แหละเพราะว่าแต่ชามี่มีอมตะอยู่แล้วไงชามี่มีอมตะอยู่แล้วก็ เดี๋ยวดูกันว่าจัดทีมอย่างเงี้ยจะโอเคหรือเปล่านะครับผมอ่ะไปลุยกันแต่ฟินลัน buff ให้ buff ความเร็วให้นะครับผมแต่จริงๆผมอยากดูยูโน่มากย้ำอีกทีหนึ่งถ้าใครมียูโน่นะครับโคตรดีโคตรดีนะครับผมอ่ะมาถึงฟินลันครับก็ buff เลยครับ buff ให้ชามี่ คือชามี่ตอนนี้คือถ้าใครมีจูเลียสอยู่คือเอาของวิธีอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็คือเอาของจูเลียสอะให้ชามี่ไปเลยมันเป็น attacker อยู่แล้วนะครับผม มาถึงก็ราชินีเวทมนต์การตีจะลดเลือดให้กับแอตตาครับพลังป้องกันที่เยอะที่สุดในทีมนะครับผม ต่อมาก็เป็นชาร์ลอตครับโอ้แต่ว่าทีมตรงข้ามโอ้โหนี่ฮะมีอมตะอยู่เพราะฉะนั้น อย่างน้อยๆอ่ะอย่างน้อยๆเรามีอมตะแน่นอนเราจะทำการ ulti ได้ใส่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมอย่างนั้นก็ฝาก ulti ไว้อะแปะไว้เลยแปะ ulti ไว้เลยเนี่ยพายฟักทองเมื่อกี้เห็นไหมครับเมื่อกี้เห็นฟักทองไหม แต่ว่ามันผ่าน turn นี่จะกระจายเผาไหม้ครับเห็นกระจายเผาไหม้ไหมกระจายเผาไหม้แล้วครับตรงนี้ เขาแปะเผาไหม้ไว้แล้วนะแต่ทีมผมตายหมดแล้ว นะครับผม แต่ตอนนี้แอตตาผมอมตะอยู่นะครับเมื่อกี้ชามี่ พ้นของชามี่ไปอ่ะพ้น turn ของชามี่ชามี่ก็จะหมดอมตะเหมือนลิสนะครับผมก็ปั่นไปตายหมด ดูขึ้นมาอีกทีนึง นะครับแต่เราโดน ulti แอตตาตายปะ กูตายเลยนะครับผมไม่เป็นไรอันนี้เราเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผม เหมือนมีฟินลันยังไม่ค่อยดีหรือเปล่าเดี๋ยวลองอีกทีมหนึ่ง ถ้ามีฟินลันไม่ดีเดี๋ยวเอาโนเอลฮาโลวีนเดี๋ยวเอาโนเอลชุดว่ายน้ำมากางโล่ให้นะครับผม คือชามี่อ่ะชามี่ขอให้ได้แปะกับระเบิด skill 2อ่ะคือมันจะรุนแรงมากๆนะครับ ตรงนี้ buff ไปก่อน ปึ๊บไป ต่อไปราชินีเวทมนต์ราชินีแม่มด ultimate skill ไป ตีสวนมา จูเลียสครับ ulti ใส่ใคร โอเคใส่แอตตาสวยครับเพราะแอตตาป้องกันอยู่นะฮะตรงนี้ ulti ใส่ริวเลยฮะตรงนี้เปี้ยงไป ติดนี่ฮะวิกี้มีฟักทองขึ้นมาเนี่ยนี่มีสัญลักษณ์ฟักทองอยู่นะแล้วนี่ฮะ ติดเผาไหม้ด้วยนะ ติดมาโอเคยังไหวครับยังไหว ยังไหวแอตตา ulti มาแต่แอตตาเราเอามาตายอยู่นะครับสบายสบายเลยครับตรงนี้ก็ปั่นไป ก็ปั่น ตูม ใส่ยูโน่แดง455คือไม่มียูโน่แดงครับบอกอยู่ <laughs> ผมไม่มียูโน่แดงครับถ้ามียูโน่แดงนี่สบายเลยครับคือใบสบายเลยครับตอนนี้ skill 2ครับเปรี้ยงไปแรงนะครับ นี่คือสีฟ้านะครับจูเลียสคือสีฟ้านะครับ อ่ะ stun ก่อน ไม่ให้จูแต่ตายเลยว่ะโอเคเนี่ย คือ จูเลียสสีฟ้าแต่ชามี่คือสีแดงนะเมื่อกี้เห็น skill 2ไหมโคตรแรง โคตรแรงนะครับ แล้วถ้าเกิดมีโล่แต่มีพลังเยอะไป เดี๋ยวเล่นให้ดูหลายๆหลายๆแนวเล่นให้ดูหลายๆแนวนะครับต่อไปเปลี่ยนฟินลันบ้างเปลี่ยนฟินลันเป็นโนเอลบ้าง เป็นโนเอลช่วยน้ำบ้างนะครับผม
私の仲間に。
อย่างที่บอกครับไม่มียูโน่ครับถ้ามียูโน่จะดีกว่านี้ถ้ามียูโน่เอามาแทนที่โนเอลนี่สบายเลยเพราะว่ามาถึงยูโน่จะได้เปิดก่อนแล้วก็ใบก่อนนั่นเองนะครับผม เล่นทีมแดงแอสตาทีม auto จริงๆโยนสมองเล่นเลยใช่เลยฮะ อันนี้เมื่อกี้เพิ่งเอาโนเอลมาจริงๆกด auto ได้นะแต่โนเอลต้องกางโล่นะครับโนเอลต้องกางโล่ได้กด auto ไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เซ็ตโนเอลกางโล่ไว้นะครับปาดมาไม่เป็นไรครับยังไงก็ชิวๆอยู่แล้วอ่ะโนเอลกางโล่ก่อนเลยโนเอลกางโล่ให้ชามี่ก็ได้นะครับโนเอลกางโล่ให้ชามี่ก็ได้ นะครับผมแต่จริงๆโนเอลให้กางโล่ให้ตัวเองอ่ะดีกว่าเพราะว่ามันจะเป็นตีหมู่ นะครับผมอ่ะราชินีเวทมนต์ แม่มด ulti มาแล้วก็ปั่นคืนกลับมาไม่เป็นไรนี่ฮะชามี่ตีสวนโนเอลก็ตีสวนนะเอาเรื่องอ่ะชามี่แปะใส่ใครดีแปะใส่ชาร์ลอตแล้วกัน ultimate skill เปี้ยง แล้วจะติดฟักทองนะครับติดเผาไหม้ด้วยนะครับแอตตาปั่นครับแอตตาเลือดเหลือน้อยแอตตาปั่นยิ่งแรงชาร์ลอตตายไปแล้วกระจายเผาไหม้เลยครับกระจายเผาไหม้เลยครับตัวนั้นตายคือกระจายเผาไหม้เลยครับ คือกลายเป็นเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเรามีโล่ของโนเอลแล้วก็เนี่ยเผาไหม้จูเลียตายเลยนะเว้ยคือแบบขี้โกงจัด คือคิดสภาพถ้ามียูโน่อะคิดสภาพทุกคนคิดสภาพมียูโน่ใบอะคืออีกฝั่งทำอะไรไม่ได้เลยนะ เนี่ยเผาไหม้จนตายเลยครับ คือแบบทีมนี้ปล่อยสมองเล่นของจริงครับเนี่ยแล้วตีสวนคือกางโล่โนเอลให้ชามี่อ่ะชามี่มันจะตีสวนอ่ะ คือแบบตีมาเลยตีมาเลยคือแบบตีธรรมดาแหละ โอ้นี่ติดเผาไหม้เนี่ยตีธรรมดาก็ติดเผาไหม้นะนี่แล้ว skill ประสานของแอตตาก็จะทำการ stun ด้วย แต่แอตตานี่ไม่ติด stun อยู่นะอันนี้เราจะสวยป่ะเนี่ย <laughs> เราโดนปั่นจะตายโอ้ยจะโดนเผาไหม้ตายครับ เนี่ยแหละครับความตึงของชามี่ฮาโลวีนครับผมเพิ่งเอามาใช้เนี่ยผมเอาย้ายของจูเลียสมาใช้ให้กับชามี่ฮาโลวีนเลยครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ